อืม
วันนี้คุณชูศักดิ์ศิรินิลฮะประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทาง ตาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฮะ แล้วก็มีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนในฐานะกรรมาธิการ คุณนิกรจำนงเลขานุการร่วมกันแถลงวันนี้เนี่ยยืนให้สัมภาษณ์นะว่าประเด็นที่ว่าการนิรโทษกรรมนั้นจะครอบคลุมถึงผู้กระทำความผิดตามมาตรา112ดูหมิ่นสถาบัน มาตรา110คุกคามเสรีภาพพระราชินีหรือไม่นะ คือเปิดเผยว่าวันนี้เกือบจะได้ข้อยุติแล้วนะ
อืม
เกือบนะ ก็คือเรื่องของการ นิยามให้เกิดความชัดเจนว่าความผิดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะเราเห็นชัดว่า ความผิดเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงเช่น288 289เอามารวมไม่ได้
การที่
นะ
3เมื่อ
ไม่ได้เอามารวมอยู่ในความผิดที่ต้องนิรโทษกรรมเพราะมันเป็นการ
จากนี้ เขา
ประทุษร้ายต่อชีวิต คืออันไหนเป็นการประทุษร้ายต่อชีวิตไม่ได้
มีมาตรการ
ค่ะ
อาญา288อาญา 289ส่วนเรื่อง112
ให้มี
110ล่ะ
ให้กับ
เดี๋ยวไปฟังจากคุณชูศักดิ์ศิรินิลฮะ
ข้อถัดไปก็คือว่าความผิดที่เกี่ยวกับมาตรา110มาตรา112ความผิดเหล่านี้เนื่องจากคณะกรรมาธิการเห็นว่าการทำงานของเราเนี่ยเป็นเพียงการศึกษาหาแนวทางการตรากฎหมายเราจึงไม่มีมติร่วมกันว่าเราไม่มาโหวตกันความผิดประเภทนี้ก็โดยสรุปว่าเราก็จะส่งความเห็นไปด้วยโดยแยกเป็นขณะนี้ก็เป็นประมาณ3ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือว่าเห็นว่าไม่ควรนิรโทษกรรม เราก็จะระบุลงไปพร้อมทั้งเหตุผลความเห็นที่สองเนี่ยเห็นว่านิรโทษกรรมโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเขาก็จะมีเหตุผลของเขาว่าทำไมควรนิรโทษกรรมประการที่3คือว่าเป็นความผิดที่เกี่ยวกับมาตราเนี้ยเขาเห็นควรนิรโทษกรรมแต่ควรมีมาตรการมีเงื่อนไขเช่นให้มีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาให้กำหนดเงื่อนไข1 2 3 4
เนี่ยจะเสนอเป็น option ไปตอนนี้ความเห็นของกรรมาธิการมีอยู่3ความเห็น
ค่ะ
แล้วก็รายงานชิ้นนี้จะส่งสภาได้ทันภายในสิ้นเดือนนี้ อันนี้คุณชูศักดิ์ศิรินิล ส่วนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนที่ยืนอยู่ข้างหัวหน้าพรรคก้าวไกล นะเจ้าตัวก็มีความเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญ การนิรโทษคดี112เนี่ยมีข้อถกเถียงกันยอมรับนะแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญมันควรจะครอบคลุมอันนี้มุมของคุณชัยธวัฒน์พรรคก้าวไกล
ค่ะ
แล้วหลังการให้สัมภาษณ์นักข่าวพยายามถามย้ำถึงบรรยากาศในการประชุมนะ
อืม
เห็นว่าถกกันหนักเลย นะจนถึงขั้นก้าวไกลยกเลิกแถลงข่าวเลยนะ
เดือดเลยเหรอ
นี่ถามคุณชัยธวัฒน์พยักหน้าแล้วคุณชูศักดิ์ว่ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังดูตอนท้ายฮะ
เอาเหตุผล ก็เป็นไปด้วยดีครับทุกฝ่ายก็เอาเหตุผล
เขาบอกว่า สู้กันหนัก
ไม่มีทุบโต๊ะนะเอาเหตุผลมาพูดกันนะครับ
โอเค นะ
ครับ
ไม่ก็คือพอดีเข้าใจว่าตอนแรกคิดว่าเราจะจบวันนี้แต่เนื่องจากว่าท่านประธานมอบหมายให้ไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับแล้วเราจะจบให้ได้ในสัปดาห์หน้าก็คิดว่าก็ถือว่าจริงๆไม่มีประเด็นอะไรก็คิดว่าเมื่อมีการทำงานจบแล้วเราก็จะได้แถลงในมุมมองของกรรมาธิการของก้าวไกลแล้วก็ทางท่านประธานกับโฆษกเลขาก็คงจะมีการได้แจ้งกับสื่อมวลชนทราบด้วยว่าสุดท้ายเราได้อะไรบ้างจากการทำงานนะครับ
ก็คือไม่สามารถที่จะไปรวมเอา112มาพ่วงนิรโทษกรรมได้ อันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่จบ
ค่ะยังไม่จบ
เพราะว่า หลายพรรคก็ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลนะวันนี้ภูมิใจไทยนะสสภูมิใจไทยอยุธยานายประดิษฐ์สังขจายฮะ
ค่ะ
แล้วก็นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่ภูมิใจไทย ซึ่งเป็นโฆษกกรรมาธิการวิสามัญวันนี้ให้สัมภาษณ์ครับ
ในฐานะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันชัดเจนเลยนะว่า
มันพิจารณาศึกษา
พรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วย
พระราชบัญญัติ
ที่จะไปรวมนิรโทษกรรมคนทำผิดมาตรา112และ110ฮะ
ทางการตราความเห็นต่อการพิจารณาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ว่ากับผมและพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยที่จะตราพระราชบัญญัติเพื่อนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่กระทำความผิดตามมาตรา110และมาตรา112ตามประมวลกฎหมายอาญาภาค2ลักษณะ1หมวด1ซึ่งมีความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินี รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในประเด็นนี้เป็นจุดยืนและคำประกาศอุดมการณ์ของพรรคภูมิใจไทยตามข้อบังคับของพรรคภูมิใจไทยที่ประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาและพรรคยังคงยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นจึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะตราพระราชบัญญัติเพื่อนิรโทษกรรมให้กับผู้กระทำความผิดตามมาตรา110และมาตรา112แห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับวันนี้จึงมาแถลงข่าวนะครับ เน้นย้ำจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยเราครับ
เน้นย้ำจุดยืนชัดเจน
ชัดมากค่ะ
นะก็เหมือนหัวหน้าพรรคพูดไว้ คุณอนุทินชาญวีรกูลที่ยืนยัน จุดยืนของภูมิใจไทยเหมือนเดิมเรื่องนี้
ค่ะ
นะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ไปแตะต้องใดๆทั้งสิ้นสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องยกไว้เหนือหัว
ค่ะ
อันนี้พรรคภูมิใจไทยนะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ